ศิริสุภัสสรนะฮะที่ปรึกษาเลขากรรมาธิการสวัสดิการและสังคมสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ขอแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะฮะเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุ 60 ปีในประเทศไทยครับ ปัจจุบันได้มีเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยของคนไทยนะฮะเฉลี่ยอยู่ที่ 600 ถึง 800 บาทต่อคน นะฮะในเดือนหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยทาง กรรมาธิการนะฮะมีนโยบายเพิ่มให้เป็น รายได้เพิ่มขึ้นเป็น 3,000 บาทต่อคน แต่กำลังศึกษาผลกระทบนะฮะว่าถ้าเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย จะต้องมีการเพิ่มเงินผู้สูงอายุในไปใช้งบประมาณในการเพิ่มภาษี และอาจจะต้องส่งเบี้ยประกันสังคมเพิ่มขึ้น และทุกครั้งที่มีการเพิ่มภาษีครับ แล้วก็ เก็บภาษีเพิ่มเนี่ยจะมีการฉวยโอกาสเพิ่มราคาของสินค้าด้วยนะฮะซึ่งหากมีการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุแล้วเนี่ยราคาสินค้าเพิ่มตามเราก็จะไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนนะฮะที่แท้จริง จึงอยากสอบถามถึงที่ประเทศแคนาดาครับมีวิธีแก้ไขยังไงที่จะไม่กระทบต่อประชาชน และใช้งบประมาณส่วนไหนครับในการดำเนินการนะครับขอบคุณครับ